ไปดีพี่น้องบ่สุขทุกคนบ่สมองสุบอนมาเบิ่งอันยูทูบเบอร์สองคน <laughs> ขับรถซาเล้งนะพี่น้องเด้อพากันไปใส่พี่น้องบ่ตั้งนานเนาะ
ไปไปหายายจ้ะ
อานุกเกอร์สวัสดีกล้องกันสิ สวัสดีค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องผู้นี้
อันลูก อันสามยูทูบเบอร์ขออนุญาตจะพอจะพากันไปใส่ผู้นี่ <laughs>
แต่เอาเอาค้างเอามือกองออกออกยากๆนี่จะไม่ได้เห็นเจ้าอะเบิ่งนะ
เออ เออจริงเนาะ
เออเอาแล้วไปทางหลังน่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
ขนาดเออ
เออ
เออเอา
กล้องหลังนี่นี่นะ เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเนาะ
เออ
ค่อยๆเดี๋ยวคุณยายเอ้ย
โอ้โห มันข้างนี้ดิ
เออหันจะกับเปลี่ยนกันซื้อก็ไปด่าค่อยๆเปลี่ยน
ไปไปพากันใส่บูยูทูบเบอร์ไปเนาะ
พากันไปใส่น้อจ้ะถามเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
ซิ่งมาเนาะ เบิ้งเออยูทูบหน่อย เบาๆยังไม่ได้ ซิ่งมาเนาะเออเออเอาถือ
ทางดี
ยังไม่เห็นหนาสักคนปั๊บเนาะเบอร์เออเดี๋ยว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  ไอ้ขอทำจำมาซื้อหน่อยเออเอา เห็นไหมน่ะบ่เห็นน่ะเห็นแต่ท้องน่ะเมื่อกี้
เอาเจ้าก็ต้องเอาออก
จะซื้อบ่เป็นไหม
เออได้
คนละเมื่อย
ไปไหนกันเนาะไปไหนกันเนาะจ้า
สู้ไว้นะ มาคอยซื้อให้เห็นตัวคน
เอา
เอ๊ะ สิ่งมันเนาะ
โอ้ โอ้ ทางกันยากยาก
เออเออเออ
จะสิอยากยังบ่อยาก
บ่ยากดอกค่ะปลอดภัยอยู่ในเด็ด
แต่ก็ดีกว่าทางเข้าบ้านเฮาอยู่เลย
เออนี่เด็ดนี่ตู้ทางนี่จะคือเนี่ย
เอ
เออ
อจังซั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
ต้องคนซื้อบ่เป็นเนาะก็ยังว่าอยู่
เดี๋ยว ซ้ำนี่พอดีเออนี่ นี่
ไปไปเบิ่งกันจ้าจะไปไหนกัน
เบื้องหน้านะพี่น้องนะพี่ตะบนหน้าแดงๆเนาะ
ตากแดด
ตากแดดเก็บบักพริกเนี่ยบักพริกอยู่ตรงนี้เนี่ยเก็บอยู่นี่นะ
เราบ่ต้องไปหาตัดดอกเงินของกันอยู่ตรงนั้นน่ะมันตั้ง
เออ
งัวจะบ่
เออ
เออง่วงมันกินน่ะ
โอ้ยแต่คนถึงว่าสื่อ
เออ
โอเค
ขอสื่อสักงาน
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้ยของขาย ไปจะถือว่าที่หนึ่ง
บ่รับหรอกพงานเดียวก็ได้บองเห็นเนี่ย
เอองานละล้านนะคะอยู่ไหน
งานละล้าน
เอ๊ะ
โอ้ยทาง
แม่ฟังให้ดีนะก็ให้อยู่แต่ว่างานน่ะลาดไหมเนาะ
ใครอยู่งานละล้านเลย
เออติ
โอ้ยรถจะสิไม่อยากไปสามคนแหม่
โมแม่นใส่เรียนฟ้าก่อนก็ต้องเรียนสอง
พี่น้องเด้อมีแต่พูดท่าน้อยๆไหมเนาะ ไปนอนห้องแอร์เห็นว่าเสียงคนที่เสียงคนที่ไปได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวมาหากินก่อน ม่วนมาเนาะ เราจะว่าไปม่วน
เดี๋ยวไม่ได้ตัวพี่ไอ้ตัวเดี๋ยวไม่ โอ้ยเราแต่อีโตน่ะเลย
บ่อยากเราเกลียดก็เบื่อกับน้องมาได้แล้วว่าปอดจะสิคือมาอยู่กับน้อง
เออ
เออแม่นอยู่
เราบ่เกลียดจัง
ละมวน
เจ้ายังคัด
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย เดี๋ยวก็ได้ ไอ้ผู้เดียวหัวเราะ
บ่เป็นหยังเด้มันบ่เป็นหยังเด้แต่พากันห้องซื่อๆเนี่ยมันม่วนพี่น้องเลยบ่เคยมาจ้าเทื่อ
พอบริตื้อกระเป๋ามาจ้ะ
เออมาจะโตว่ะพุ่นน่ะเออมาอยู่
อยู่มา เฮ็ดอ่ะ
เออ
คือว่าแม่ไอติมไอเติมมาขายนี่ค่ะ
ว่าจะไปหาอยากไปตัวที่พุ่นล่ะ
กับเรือละวานเรือละวานปลาไห่ร้ายนี่นะแต่ละวานปลาไห่ร้ายเพราะอะไรเราปลาปลาเป็นผู้ปลา
เออ เออ
คนเฒ่าคนแก่เนาะ
โอ้ยยังไง
ปลาหันบ่
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยห่วยห่วยห่วย
ร้าน
เดี๋ยวเบาๆลูกพี่เบาๆ
หัวบอ
<laughs> เรียนลุยๆเด้อเนาะ
มีการมาบ่ไก่เด้อคนนะ
นี่เด้หอดเลย แรกไปเขียวๆน่ะ
เออ
ไม่ใช่นะมานี่บ่ไก่เด้อแต่สัตว์สงสัยอยากมาเขาอยากมาข่าวคือ
เออ ผู้อย่างมาค่ะคือตะริโตนเนาะพ่อก็บ่ได้มา
โอ้ ว่าแพ่ว่าเอ้ยเตรียมเสื้อผ้าตั้งหลายชุดจะว่าแตอีโตบ่
ตะริโตนเนาะ
ไม่ตามมาบอก
เอาตามประคองของผมสี่เนาะโต๊ะจะบรินะให้รถนะ
บอก
แต่ยุติดกันกับฟ้ากันนี่
ว่า
เออหน้าที่กันมันแต่ว่ามันมันมัน
มันมีคนหลัก
ไปเวลาข้างนี้เวลาของทำมันออก
ตามเนาะ
ถ้ากันมุกเรื่องเราบอกพี่บอกโม่น่ะ
นะ
อาบ้านเขาสิได้กินที่เป็นมือซุก วิ่งเลยบนข้างมัน ข้างเป็นใจยังไง
ขับรถทาง
เบาๆลูกพี่เบาๆ
สิ่งอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ยครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกที่คอยขี่รถซาเล้งเนาะขี่สามล้อน่ะยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยเป็นคนขับน่ะ
คือว่าเบิ่งแต่ไม่มีเลยค่ะ
เอ๊ะ
แต่เป็นขายยังไงเป็น
มาเล่นนะครับเร็วเนาะ
แต่โจ๊กก็มีขายนึงแต่เดียวบ่
เออ
เด็กนี่เด็กตอนเราในวันเรื่องเราในบ้านในหน้าเรา
เออ เออ
แขกมาแล้วก็มามามาออกกันมาแล้วก็มุ่ง
โอ้มันก็บ่ใกล้ดอกเนาะเฮาขี่มอไซค์ซื่อๆนั่น มันได้คือใกล้ๆ
โอ้ยโมเมนต์ตอนได้
คือว่าเนาะ ไม่ได้ลงเลย
สี่นาทีเนื้อมาเนี่ยเฮามาต้องว่าทายอยู่นี่เด้อเออ
ว่า
บ่ใกล้ดอกสี่นาทีอยู่เลย ขี่สี่นาทีมาฮอดบ้านยายเนี่ย
ถ้าห้ามาตอนแรกทุกหัวเนาะมามามาก
เออ
เออมัน ดูแล้วระหว่างเขา
เออ
จอดทำแม่
เออจะได้เขาเลย
ย่างเอา โอ้นี่ไง มาแล้ว จึ๊บนี่
เราใส่ใส่แป้งโซลาร์เซลล์
เออ เออตาเลยนะ
เดี๋ยวตาเรียนนั่ง
ขากลับเด้อพี่น้องเอ้ยขากลับจ้ะ
มาอย่างนี้มาบอกเขาว่ามาอย่าง
มาบ้านยายจ้ะอยู่บุรีรัมย์นะพี่น้องเด้ออาทิมาสิ่งนี่บุรีรัมย์จ้า
เดี๋ยวบางรถข่อยมีแวนอันเดียวแล้วพี่น้องจ้ากระจกอัน
<laughs> กระจกอันเดียวพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ไม่มีกระจกกระจกนี่
แต่ก็เบรกก็บ่มีแล้วจ้ะเด้อ <laughs> เบรกก็บ่มีพอเบรกเนาะ
เบรกใส่ข้าว
อันนี้ยูทูบเบอร์อันนี้ยูทูบเบอร์อันนี้ยูทูบเบอร์จ้ะเจ้าของช่องยูทูบเบอร์
บ้าบ้าเบิดตา
อ่า
<laughs>
อ่านฟังก็สไตล์เอ้ยล่ะได้เด้อบ่สบาย
จ้าบ่ได้คอยเฮ็ดคลิปเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเจ็บคอจ้า
ไม่ชอบสิ่งอักเสบ
เพื่อนเดี๋ยวนะครับปกติ ทำปกติไง
ไอ้โต
<laughs> จากมาเนาะ
ยายมาเกิดพอได้จะมา ว่าอายุว่าท่าน
บาทเฮือนนะคะหกล้านเนาะมาอยู่หน้าเนาะ
โอ้หกละ
เออ
งามงามเพื่อนสว่างอยู่ข้างใน
เออ
เขาไปย่างไปโอ้มา สองค่ะ งามอยู่ในหมู่บ้าน
ลูกคือว่าเนี่ยลูกสาวเราอยู่อะไรเนาะ
เยอรมันพวกหลัก
เยอรมันบ่
แต่ลูกสาวก็เลยพูดยังหายเด็กร้านเด็กดังเนี่ยนี่พาลูกสาวมาลูกสาวก็ไปอยู่เพื่อนไงมันติดโควิดมาบ่ได้แต่ลูกสาวแล้วมาไหนแล้วไปอยู่เพื่อนแล้ว
เออ
แต่ว่าเห็นอยู่เป็นงอน
แสดงว่าเป็นมาอยู่
โอ้แล้วจะมาอยู่พี่แล้วไปอยากอยู่โรงพยาบาลเราสิค่ะ เป็นสบายใจ
โอ้ยหลวงตาเอ้ย
อยู่หน้าเนี่ยสบายเนาะมันสบายใจดีเลย อยู่บ้านคนหลายก็รำคาญคือว่าล่ะ
ไอ้เกิดกับคนพยานนี้ ไม่บอกเวลาว่าข้ามาหาปาก ทุกคนยานนี้
<laughs> โอ้เนาะ
เอาทางหนูก็คือทาง ทางอย่าง
อันนั้นเออถ้านั่นก็ออกอีกหมู่หนึ่งบอก
ทางดำเนาะ
เออทะลุบ้านคือกันแต่ไปสองหมู่หนึ่งอันนี้ก็คือทางลัดซื่อๆอันนั้นทางดี ดีก็ดีแต่เท่านั้น
บ่ค่อยมากล้องเนาะ
ดีดีก็ดีแต่เท่านั้นแหละ
บ่ค่อยมากล้องเนาะ
ดีก็ดีแต่เท่านั้นนะหอดหันมุกเดียวคือเก่า
เออก็ไปทางก็ซอยเนาะเฮาเนาะ ตอนไปคือใกล้ๆเดี๋ยวบ่กลับใกล้ๆเดี๋ยวบัดนี้
คือว่าตาเดียวหอดหอดหอดยังไง
อันเดียวไปก็เห็นเฮือนแล้วเนาะ
แม่นบอก
เออ
เอ็ดบอกเขาคือได้อยู่
เออว่า
เพราะเพราะว่ามันคืนแบบมันคืนมันคืนสองอันคู่กัน
ข้อมันน่ะไงข้อมันขัดขัดเป็นแห้งๆอืม
ต้องคอยกินปลาร้าน้ำนำเห็นบ่
ข้อมันก็มันอักเสบอยู่แล้วนั่น
ของมักของดอง เขาบ่ค่อยกินแต่ของมักของดอง
มันอักเสบอยู่แล้วเรา
แต่ว่าบ่กิน
แต่ว่ายาไหวนะคือเขาบอกเจ้านั่นล่ะไปโลก
เอาก็เห็นข่อยเป็นบ่
ไปโรงพยาบาลน่ะ
กินกินน้ำน้ำเขาอาหารเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดดิบดิบๆกินน้ำน้ำ
เพราะว่ามันผ่าตัดมันฟรีฟรีไง เพราะว่าในจำนวนเงินของเฮานั่นล่ะ
แต่หมอเขาบอกว่า ถ้าอยากให้หายให้หายหรอกเด้แต่เวลามันจะคืนดีเขาว่า
เออ
แต่ว่าถ้าเวลาอยากหายอีกก็คือผ่าตัดออก
เออ
ตัดออกเลย
แล้วเวลามันขึ้นมันก็สิปวดไข้ขึ้นได้เด้
โอ้
แกจะเป็นนี่แหละ
เห็นบอกเขาเป็นอ่ะคอยจะโทรไปหาคนเขาบอกว่าจ้า คอยเว้าบ่ได้ มันแบบว่ามันบ่มีเสียง
มันมีงัวจักโตได้มีแต่งัวกับพ่อ
เอา เราไล่มาเป็นเขาจังได๋นี่
โอ้ยอาจจะบ่ไรจะบ่มีหัวกระโหลกใหญ่
บ่ได้บอก
เออ หัวมันตามมึงหัวมือเขานั่นแหละ
บ่เฮ็ด
โอ้ยเนาะ เขาหนักงานบริโภคยาก
ขากลับไปไว้เนาะ
ท้องเขาไปอยู่จะท้องเขาไปอยู่ว่าจะว่า
ขาไปคือจังไดล่ะนั่นน่ะ
ก็หนาอันนี้ของการอันนี้นะคือว่าเอื่อยเขาเนี่ยถูก หน่อยโว้
เนื้อทิพดังมันเนาะ ทิพดังหมูแดงเนาะ
ใส่ที่เจ้า
เอาไปเลยบ้านป่า
แม่นบ่
เออสิบแปดไหลลงลุมเลย
ว่าแต่สิขายข่อยล้านหนึ่ง
เอออันนี้ของแม่นี่หน้าไม่ยัง
<laughs> หน้าทางนี่เพียงเจ้ายังหนักๆเนาะ
นี่เด้นี่เด้อ่าบ้านป่าบ้าน
ฮะ อ้าว
หน้าทางเลย
ปะคอ
ก็นาท่านตะวัน
บ้านปะคอ
เออ
ที่ว่า
นี่ลงไปเลยพูดพวกใหม่ลุ่มซุป
ว่า
ตามไรเออหน้าเราหน้า
โหยหน้า หน้าซ่องซ่องไอ้ยูทูบเบอร์นี่เนาะพวก
หน้าไม่ยัง ลงไปต้องทำไรมันมีหลายมองเออ
หน้าน้องตูนสาวละ
ที่
ตรงไปเลยพุ่นจ้ะ
เดตายหน้าเรา
พุ่น
ไรตอนก็ตาไปนิดเออเขาจะ
ยี่สิบไร่
มาเบิ่งทีมาเบิ่งที
เอาบางทีมาจองมองอยู่แล้ว
คือ ก็ก็ไว้นะถึงวันที่หนึ่งสิมาเอา
เขาบอกว่าให้
อ่าพี่น้องกันเองบ่หลายดอกงานละล้านว่าซั่น
<laughs> สบายได้ขายสองล้านได้สองล้านเนี่ยเนาะ
คนเดียวคือหาพวกคนเดียวคนเดียวคนเดียวเขาก็เลย เขาเป็นเดียวอย่างคือเออป้าโอ้ยบอกบอกคนไปเขาให้
บ่
เขาอยู่ หน้าหน้าไปเห็นหน้าเดี๋ยวหน้าหน้าปลูกจะปลูก หน้าเก็บหน้าเก็บ ป่า
ไอ้ผู้เด็กมันมักไปใส่กับไปนะแม่
หมูแดงนี่หมูแดงสู่คือแม่เนาะ สู่แดดสู่ฝนถ้าบอกอันนั้นก็บอกเตซัดหน่อยเนาะ
ไอ้เกิดว่าบ่เลยเป็นพอ
เตตัดกันเขาก็เตแม่แต่ก็หน่อยก็มาโตแล้ว
คนนึงก็จะพูดคนนึงอะไรวะ
ป่า
อืม ตอนเข้าไปคือจะใกล้ๆเนาะพาก็มาแป๊บเดียวนึง
บ้านก็มา โทรศัพท์ลูกเอาหัวเขาขอให้ เออเขาเห็นรถตายแผล
สายสิ่งแล้ว
ว่า ว่าทางสว่าง ว่า
ทางนี้มันก็หน้าบ้านติดๆกันเนาะแม่เนาะ
ต่อไปนี่แห่งบ้านคนหลายแต่กี้น้องออกมาคนเดียว
อันเด้เด้
เพราะว่าไฟมันเขา
เด้
ก็
รักสองอัน <laughs> ตั้งแต่เด็กเลย
ใส่
เด้
นั่งไง มีเขาได้ลงจมพลังของ
ถึงแล้ว ถึงแล้วครับท่าน <laughs> โอ้ยโดนยูทูบบ้าเนาะ <laughs> โอ้ยนอเด้อแต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้หอนเฮือนแล้ว อ้าว สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
สวัสดีค่ะ